คำเตือน เรื่องราวที่เกิดขึ้นต่อไปนี้ เป็นแค่เรื่องสมมุติที่ไม่ได้เกิดขึ้นจริง และไม่ได้เกี่ยวข้องกับบุคคล เหตุการณ์จริง หรือสถานที่จริงแต่อย่างใด การ์ตูนล้วนๆ ไม่มีเรื่องจริงผสมเลยนะครับ
สวัสดีครับคุณผู้ชม วันนี้ผมจะมาสปอย NightmareCampus หรือถล่มโรงเรียนอสูรตอนที่สองนะครับ เปิดตอนมา พวกอาเบะที่เป็นพวกนักเลงก็กำลังถูกไล่ล่าจากพวกสามสหายชมรมศิลปะการต่อสู้ น้องเล็กจมูกหายจากชมรมคาราเต้ พี่รองเท้าหนังสติ๊กจากชมรมมวยจีน ฝีมือไม่เลวเหมือนกันนี่หว่า พี่ใหญ่หน้าบากแต่หล่อจากชมรมเคนโด แล้วอาเบะกับลูกน้องทั้งแก๊งก็ถูกเล่นงานจนเหลือกันแค่สองคน จนพวกอาเบะต้องแปลงร่างเพื่อหนีตาย แต่ก็ยังไม่รอดอยู่ดี ถึงแม้จะหนีจากพวกชมรมศิลปะการต่อสู้มาได้ แต่อาเบะกับลูกน้องคนสนิทก็โดนประธานนักเรียนหัวงอก ดักทางหนีแล้วก็ปล่อยพลังใส่ จนทั้งแก๊งเหลือแค่อาเบะคนเดียวที่ยังมีชีวิตรอดอยู่ จากนั้นอาเบะก็สมสารกลับมาที่บ้านของมาซาโอะที่ตอนนี้อากิระกำลังมาพักฟื้นตัวอยู่ เพราะว่าหลังจากที่มาซาโอะเผลอแทงอากิระจนมิดมือ มาซาโอะก็รู้สึกผิด มาซาโอะก็เลยพาอากิระมารักษาตัวที่บ้าน แล้วในวันรุ่งขึ้น มาซาโอะกับเพื่อนๆก็ไปโรงเรียนด้วยกัน และพวกมาซาโอะก็ได้เห็นว่าไอ้ประธานนักเรียนคนใหม่ที่อยู่ๆก็โผล่มา มันได้คุมโรงเรียนนี้เอาไว้หมดแล้ว หลังจากที่ท่านไอ้ประธานนักเรียนเก็บกวาดพวกแก๊งนักเลงของอาเบะจนหมดไป มันก็จัดแจงจัดระเบียบโรงเรียนนี้สมัย ด้วยการให้นักเรียนหญิงที่ใส่กระโปรงสั้นจนเกินไป ไปหากระโปรงใหม่ที่ยาวกว่ามาใส่ แล้วก็เปิดร้านประธานบาร์เบอร์ ตัดผมฟรี ออกแบบทรงผมให้ใหม่ ให้กับนักเรียนชายที่ไว้ทรงผมผิดระเบียบ แต่ว่าทรงผมที่ออกมา มันก็ดูทุเรศมาก แล้วอาเบะที่ก็ไว้ทรงผมผิดระเบียบเหมือนกัน ก็กลัวว่าตัวเองจะโดนตัดไปด้วย แต่ฝีมือของเขาก็สู้ไอ้ท่านประธานไม่ได้ คนที่พอจะสู้ได้ก็มีแค่มาซาโอะเท่านั้น แต่มาซาโอะก็ยังคุมพลังของปีศาจของตัวเองไม่ได้ ถ้าได้แปลงร่างเมื่อไหร่ก็จะแถมอาละวาดไปด้วย มาซาโอะก็เลยพยายามที่จะฝึกควบคุมพลังของตัวเอง แต่ก็ยังทำไม่ได้สักที แล้วเขาก็เผลอไปข่วนหน้าอกของยูโกะเข้า มาซาโอะก็เลยโกรธเอเซเดส ปีศาจที่สิงอยู่ในตัวเองอย่างมาก แล้วก็เกิดพลังฮึดจนสามารถควบคุมเอเซเดสเอาไว้ได้อย่างสมบูรณ์แบบ จากนั้นมาซาโอะที่ตอนนี้พร้อมมากๆห้าวมากๆ ก็ได้ไปเคลียร์กับชมรมศิลปะการต่อสู้ ลูกน้องของไอ้ท่านประธาน ด้วยการเดิมพันกันว่าถ้าสู้กันแล้วใครชนะ ฝ่ายตรงข้ามต้องยอมมาเป็นลูกน้องของอีกฝ่าย และในระหว่างการต่อสู้ มาซาโอะก็ได้ยืมพลังของราชาปีศาจเอเซเดสมาใช้ แล้วก็สามารถเอาชนะพวกชมรมศิลปะการต่อสู้ทั้งสามคนไปได้ ถึงแม้ว่าตัวเองจะยังอยู่ในร่างกายของมนุษย์ แล้วก็เป็นไปตามที่ตกลงกันไว้ หลังจากที่พ่ายแพ้ให้กับมาซาโอะ พวกชมรมศิลปะการต่อสู้ทั้งสามชมรมก็ยอมติดตามมาซาโอะ เพราะว่าพวกชมรมศิลปะการต่อสู้เองก็รู้สึกว่าไอ้ท่านประธานนักเรียนก็มีอะไรที่ไม่ชอบมาพากลอยู่เหมือนกัน แล้วในระหว่างนั้นเลโกะก็ได้สั่งให้ไอลูกน้องคนสนิทไปแอบสะกดรอยไปแอบดูท่าทีของไอ้ท่านประธานนักเรียน แล้วไอก็ได้รู้ว่าหัวหน้าใหญ่ตัวจริง คนที่คอยวางแผนแล้วก็ออกคำสั่งให้กับไอ้ท่านประธานนักเรียน ก็คืออาจารย์มิโกะคามิ อาจารย์ห้องพยาบาลที่มีหน้าตาเหมือนกับสาวสวยปริศนาที่เป็นคนทำลายผนึก แล้วก็เปิดประตูสู่โลกปีศาจในตอนต้นเรื่องเป๊ะๆเลย แต่ก่อนที่ไอจะได้กลับมาหาพวกเรโกะ อาจารย์มิโกะคามิก็รู้ตัวเข้าซะก่อน ไอก็เลยโดนจับไปทรมานด้วยการเลียคอให้จักจี้จนตาย แล้วพอไอขาดการติดต่อไป เลโกะก็รู้สึกเป็นห่วง เลโกะกับอากิระก็เลยไปตามหาไอที่ห้องของประธานนักเรียน แล้วพอบุกเข้าไปในห้องของประธานนักเรียน อากิระก็จะเปิดศึกกับอาจารย์มิโกะคามิ แต่พออากิระเห็นร่างจริงของอาจารย์มิโกะคามิ อากิระก็ถึงกับหน้าซีดเป็นไก่ต้ม จากนั้นเนื้อเรื่องก็ตัดมาทางด้านพวกมาซาโอะที่ตอนนี้กำลังดีใจกันอยู่ ที่ได้พรรคพวกใหม่มาเข้าร่วมทีม แล้วในระหว่างที่ทุกคนกำลังประสานเสียงหัวเราะกันแบบไม่เป็นธรรมชาติกันอยู่ ไอ้ท่านประธานนักเรียนก็ได้วาร์ปมาหาอย่างอลังการ แล้วก็ได้เปิดเผยร่างกายที่แท้จริง ว่าตัวจริงของไอ้ท่านประธานนักเรียนก็คือพวกเทวดา แล้วก็แน่นอนว่าอาจารย์มิโกะคามิก็เป็นพวกเทวดาด้วยเหมือนกัน ตอนนี้มาซาโอะก็เลยหัวเราะไม่ออก เพราะว่าคนที่จัดการกับพวกปีศาจทั้งหมด แล้วก็เอาพวกปีศาจไปขังไว้ในโบราณสถานดึกดำบรรพ์ก็คือพวกเทวดานั่นเอง ในอดีต ราชาปีศาจเอเซเดสที่สิงอยู่ในตัวของมาซาโอะก็เคยพ่ายแพ้ให้กับพวกเทวดานี่แหละ แล้วหลังจากที่ปรากฏตัวออกมา ไอ้ท่านประธาน มันก็ได้คืนไอกับเลโกะให้กับมาซาโอะจากนั้นพวกมันก็ได้หายตัวไป ส่วนอากิระเพื่อนสนิทของมาซาโอะก็ยังถูกอาจารย์มิโกะคามิคุมตัวเอาไว้อยู่ เพราะว่าอาจารย์อยากได้อากิระไปเป็นพวกด้วยเหตุผลบางอย่าง แต่อากิระก็ปฏิเสธ อากิระก็เลยถูกทรมานด้วยวิธีการเดิม นั่นก็คือทัณฑ์ลิ้นนรก หรือการถูกเลียให้จั๊กจี้จนตาย และแล้วถล่มโรงเรียนอสูรในตอนนี้ก็ได้จบลง อากิระจะทนทัณฑ์ลิ้นนรกได้หรือไม่ อากิระจะทนได้จนถึงตอนที่มาซาโอะมาช่วย หรือว่าจะหัวเราะจนตายซะก่อน หรือว่าอากิระจะทนไม่ไหว แล้วก็ยอมเป็นพวกเดียวกับอาจารย์มิโกะคามิ ก่อนที่จะหัวเราะจนตาย ก็ติดตามเรื่องราวกันต่อได้ในคลิปต่อไปนะครับ สำหรับตอนนี้ก็ขอขอบคุณนะครับ ที่ติดตามรับชม สวัสดีครับ